ประเทศมองโกเลีย มองโกเลียเคยเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิมองโกลในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ซึ่งต่อมาได้ยึดอำนาจเข้าปกครองจีนในนามของราชวงศ์หยวน แต่ก็ต้องมาเสียอำนาจเมื่อราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเข้ามามีอำนาจ ซึ่งทางมองโกเลียเองต้องอยู่ใต้อำนาจของราชวงศ์ดังกล่าวอีกด้วย เจงกิสข่าน หรือเทมูจิน จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก ผู้นำอันยิ่งใหญ่ที่กรำศึก รวบรวมดินแดนก่อตั้งอาณาจักรมองโกล ในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุด อาณาจักรกินพื้นที่เกือบหนึ่งในสี่ของพื้นที่โลก ครอบคลุมทั้งยุโรปและเอเชีย เจงกิสข่านเริ่มต่อสู้กับชนเผ่าต่างๆมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ปี และทรงเป็นผู้นำครอบครัวแทนพระบิดาเมื่อได้อายุเพียง สิบสาม ปี เจงกิสข่านนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านการขี่ม้าตั้งแต่เล็ก จนมีคำกล่าวกันว่า เขาใช้ชีวิตครึ่งชีวิตอยู่บนหลังม้า เดินทางไปสู้รบในดินแดนต่างๆทั่วโลกรวมประมาณ สามสิบ ประเทศ ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม หรือก่อนที่อาณาจักรสุโขทัยของไทยจะกำเนิดขึ้น เวลาต่อมามองโกเลียไม่สามารถรักษาความยิ่งใหญ่ในอดีตไว้ได้ และกลายเป็นดินแดนที่มีสถานภาพเป็นรัฐกันชน ระหว่างรัสเซียและจีน มองโกเลียเป็นหนึ่งใน สี่สิบสี่ ประเทศแลนด์ล็อก หรือประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลก รองจากคาซัคสถาน มองโกเลียได้รับกระแสลมเย็นจากรัสเซียเพื่อนบ้านทางเหนือ ประกอบกับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงสลับกับทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ และมีทะเลทรายโกบีอยู่ทางตอนใต้ของประเทศ อูลานบาตอร์ เป็นเมืองหลวงที่มีชาวมองโกลอาศัยอยู่มากที่สุด และยังได้รับการจัดอันดับเมืองหลวงที่หนาวที่สุดในโลก โดยอุณหภูมิจะต่ำกว่าจุดเยือกแข็งหรือศูนย์องศาเซลเซียส เป็นเวลานานถึง ห้า เดือน ในช่วงหน้าหนาว อากาศอาจติดลบถึงลบสี่สิบองศาเซลเซียส มองโกเลียในอยู่ในประเทศจีนมีสถานะเป็นเขตปกครองตนเอง เดิมทั้งสองส่วนเป็นดินแดนมองโกลที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีเชื้อชาติเดียวกัน ใช้ภาษาเหมือนกัน มองโกเลียเริ่มแบ่งเป็นมองโกเลียนอกและในอย่างชัดเจนในช่วงราชวงศ์ชิง หรือแมนจู ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของประเทศจีน มองโกเลียในใกล้ชิดและได้รับอิทธิพลจากจีน และผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนในที่สุด มองโกเลียหรือเดิมเคยเรียกกันว่ามองโกเลียนอก ซึ่งอยู่ไกลออกไปเป็นพันธมิตรกับเพื่อนบ้านทางเหนือคือรัสเซีย ซึ่งช่วยเหลือให้มองโกเลียนอกแยกตัวเป็นเอกราชก่อตั้งเป็นประเทศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และนับเป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ลำดับสองของโลก ต่อจากรัสเซีย ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเสรีนิยมประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อุกนากิน คือเรลซึก ผู้นำประเทศ ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่ หก นอกจากนี้เขายังเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมองโกเลียตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม คริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตาม เขาประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยรับผิดชอบในการให้มารดาและทารกที่ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินออกจากโรงพยาบาลท่ามกลางสภาพอากาศหนาวจัด ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจในที่สาธารณชน หลังจากนั้นเขาได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ หก ของประเทศมองโกเลีย ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด และเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนของปีเดียวกัน และกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน ธงประจำชาติมองโกเลียมีด้วยกันสองสี ซึ่งประกอบไปด้วยแถบแนวตั้งสามแถบ ได้แก่ สีแดง สีน้ำเงิน และสีแดง โดยมีตราสัญลักษณ์โซยอมโบ สีเหลืองอยู่บนแถบสีแดงด้านคันธง คำทักทายทั่วไปในภาษามองโกเลียคือ แซงเบโน ซึ่งแปลว่าคุณสบายดีไหม หรือสวัสดี บูส อาหารประจำชาติ เป็นเกี๊ยวซาลาเปาขนาดใหญ่ที่ยัดไส้ด้วยเนื้อแกะหรือเนื้อวัว สับปรุงรสด้วยหัวหอม กระเทียม และเครื่องเทศต่างๆ จากนั้นนำไปนึ่ง อร่อย ประชากรประเทศมองโกเลียมีจำนวนประมาณ สามจุดสี่ ล้านคน ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม มองโกเลียเป็นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ แต่มีความหนาแน่นของประชากรต่ำที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ปัจจุบันมีผู้พูดภาษามองโกลร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในประเทศ เชื้อชาติเป็นชาวมองโกลร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวคาซัคร้อยละ สี่เปอร์เซ็นต์ ชาวรัสเซียร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ ชาวจีนร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีกร้อยละ สองเปอร์เซ็นต์ ศาสนา ศาสนาพุทธ หนึ่งล้านเก้าพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ศาสนาอิสลาม ห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสอง คน ศาสนาเชมัน ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ศาสนาคริสต์ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน ศาสนาอื่นๆ หกพันเก้าร้อยสามสิบสาม คน และที่ไม่มีศาสนาอีก เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน วิถีชีวิต ชาวมองโกลจะอาศัยอยู่สิ่งที่เรียกว่า เกอ ที่สามารถรื้อถอนได้ง่าย และชาวมองโกลส่วนใหญ่เป็นพวกเร่ร่อน ในปีหนึ่ง ชาวมองโกลจะย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆถึง ยี่สิบ ครั้ง ชาวมองโกลไม่มีบ้านถาวร ด้วยสภาพภูมิประเทศเป็นทุ่งหญ้าหนาวเย็นกว้างใหญ่ มีพื้นที่ทำการเกษตรน้อยมาก ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงหาเลี้ยงชีพด้วยการเลี้ยงสัตว์และร่อนเร่ไปในพื้นที่ต่างๆ โดยอาศัยอยู่ในเกอร์ บ้านชั่วคราวที่เคลื่อนย้ายได้ตามฤดูกาล มีลักษณะคล้ายกระโจมที่มั่นคงแข็งแรง เพราะโครงสร้างทำจากไม้คลุมด้วยหนังสัตว์และผ้าใบ ป้องกันลมฝนลมหนาวและหิมะได้เป็นอย่างดี อัตราการเกิดในมองโกเลียอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพันคน อัตราการตายอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพันคน สวัสดิการของเด็กแรกเกิด มองโกเลียมีโครงการจ่ายเงินอุดหนุนเด็ก โดยในปัจจุบันให้เงินอยู่ที่ สองหมื่น ทูกริก หรือ สองร้อยสามสิบห้า บาทต่อเดือน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบแปด ปี เทศกาลนาดัม เทศกาลยิ่งใหญ่ประจำชาติที่จัดขึ้นในช่วงฤดูร้อน สิบเอ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคม ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ในคริสตศักราช สองพันสิบ ให้เป็นมรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ประกอบด้วยการแข่งขันกีฬาสามประเภทหลักได้แก่ มวยปล้ำ แข่งม้า และยิงธนู เทศกาลอินทรีทอง เทศกาลพิเศษแสดงให้เห็นถึงความผูกพันที่มีต่อนกอินทรีมานานหลายพันปี ชาวมองโกลจะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองโบราณ พร้อมกับแสดงทักษะการขี่ม้าและความสามารถของนกอินทรีสัตว์เลี้ยงคู่ใจอันน่าเกรงขาม และแสนสุดจะเฉลียวฉลาดที่ทั้งออกล่าเหยื่อและทำตามคำสั่งยากๆได้อย่างน่าทึ่ง ชุดประจำชาติมองโกเลีย หรือที่เรียกว่า เดล เป็นชุดที่มีลักษณะเฉพาะตัวของชาวมองโกเลีย ซึ่งสวมใส่กันมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน โดยมีความสำคัญทั้งในด้านวัฒนธรรมและการใช้งานในชีวิตประจำวัน วัฒนธรรมมองโกเลียโดดเด่นด้วยวิถีชีวิตแบบเร่ร่อน การเลี้ยงสัตว์ ความเชื่อทางพุทธศาสนาและลัทธิของชาวแมนิซึม ระบบการศึกษาของมองโกเลียเป็นการศึกษาภาคบังคับ สิบสอง ปี โดยมีทั้งโรงเรียนของรัฐและเอกชน การศึกษาก่อนวัยเรียนสามารถเข้าเรียนได้ตั้งแต่อายุ สาม ขวบ การศึกษาระดับประถมศึกษาเริ่มเมื่ออายุ แปด ขวบ และมีระยะเวลา สี่ ปี การศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมเป็น แปด ปี โดยทั่วไปโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาจะอยู่ในเขตเดียวกัน โรงเรียนของรัฐส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนแบบรวม มีทั้งประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย สวัสดิการทางการศึกษาในประเทศมองโกเลีย ประกอบด้วยทุนการศึกษา การสนับสนุนทางการเงิน และเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาสำหรับนักศึกษาทั้งในและต่างประเทศ รัฐบาลมองโกเลียมีกองทุนให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อสนับสนุนนักศึกษาที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงทวิภาคีกับหลายประเทศ เพื่อลดหย่อนค่าเล่าเรียน และให้ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาชาวมองโกเลีย สกุลเงินเป็นสกุลเงินอย่างเป็นทางการของมองโกเลีย ในอดีตแบ่งออกเป็น หนึ่งร้อย มองโกล ปัจจุบันค่าที่ต่ำที่สุดในการใช้งานทั่วไปคือธนบัตร สิบ ทูกริก และสูงสุดคือธนบัตร สองหมื่น ทูกริก สัตว์ประจำชาติมองโกเลียคือ ม้าป่าพยัคฆ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อม้ามองโกเลีย ม้าชนิดนี้มีขนาดเล็กกว่าม้าบ้านทั่วไป และมีลักษณะเฉพาะคือมีแถบสีดำบนหลัง ทาคิเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความอดทน และมีความสำคัญทางจิตวิญญาณในวัฒนธรรมมองโกเลีย ทาคิในภาษามองโกเลียมีความหมายว่า วิญญาณ หรือ ม้าศักดิ์สิทธิ์ ดอกไม้ประจำชาติ ดอกไม้ประจำชาติมองโกเลียคือ ดอกเบอร์เซเซ็ก หรือชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ สคาบิโอซาโคโมซา ดอกไม้ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพในมองโกเลียและพบเห็นได้ทั่วไปในชนบท มีสีตั้งแต่สีฟ้าอ่อนไปจนถึงสีม่วงอ่อน และบานอยู่ได้นานถึง สาม เดือนในช่วงฤดูร้อน เครื่องดนตรีหลักของมองโกเลียคือ โมรินคู หรือที่รู้จักกันในชื่อซอหัวม้า ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายที่มีลักษณะเฉพาะคือส่วนหัวทำเป็นรูปม้า จัดทำโดย นางสาวสกุลลักษณี สว่างเหมือน หน้าที่ทำ พาวเวอร์พอยต์ นางสาวสุธาวรรณ สุขจุล หน้าที่นำเสนองาน ไบลาลา ขอบคุณค่ะ